ภาพของควันจากเตาที่ไม่ได้มีความหมายอะไร แต่เอามาเปิดหัวคลิปเพราะวูดดี้มันถ่ายสวย ซึ่งไม่ make sense เท่าไหร่ขอเปิดอีกรอบหนึ่งได้เวลาของวากิว เนื้อวัวญี่ปุ่นเลือดแท้ กับลายมันหินอ่อน ที่เคยเห็นแต่ในเน็ตอะแต่ไม่เคยซื้อมากินสักที ที่เขาบอกว่าความนุ่มของมันเนี่ย นุ่มในระดับที่เรียกว่า transcendently tender คือนุ่มเหนือกว่าเนื้อวัวอื่น แล้ววันนี้ดันอยู่กัน สี่ คนนัดกินข้าว จะกินวากิวแท้ครับ ถ้าไปกินที่ร้านก็คงจะสิ้นเนื้อประดาตัวกันเลยทีเดียววันนี้ครับพี่เบนเลยไปซื้อมาลองทำกินเอง ที่บ้านกะจะประหยัดประหยัดก็บ้าแล้วครับ ที่นี่คือกูเม่มาร์เก็ตเนื้อที่เราเล็งเอาไว้ นี่ วากิว A5 จาก Matsuzaka แม้ว่ามันจะสนนราคาได้สวนทางกับรายได้เหลือเกิน แต่ความคาดหวังในรสชาติมันรั้งแขนเอาไว้ พร้อมกับเสียงเพลงเราไม่ได้กินทุกวันของพี่โหน่งชาชาชา ลอยเอื่อยอยู่หลังใบหูครับ จึงทำให้ต้องจัดมาในราคาขีดละ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ บาท ใน cutting ของ ริบอาย เราไม่ได้กินทุกวัน เอามาสองชิ้นโลกว่าๆแล้วเวลาซื้อเนื้อดีๆ นี่เขาแถมนี่ใบ certification เว้ย ที่มาที่ไปรับรองฟาร์ม ซื้อมาตั้งมืดๆ ในห้องแบบไม่มีเหตุผล ดูลายกันให้สะใจครับ อย่างหนึ่งที่เรามักจะได้ยินหรืออ่านผ่านๆมาจากในเน็ต ก็คือเราคือผมเนี่ย A5 มันเลี่ยนครับ ไม่ไหวหรอกกินได้นิดนึงเองพอแล้ว จริงหรือเปล่า คือพอพูดว่าจริงหรือเปล่าเนี่ยเปิดมาขนาดนี้ก็คือคำพูด clickbait จากยูทูบเบอร์ครับ ที่สุดท้ายจะมาบอกว่ามันไม่เลี่ยนอย่างที่คิดนั่นแหละครับ ที่คนเขาบอกว่าเลี่ยนอ่ะคือมีทั้งจริงและไม่จริง จริง จริงเพราะว่าเขาเจอครับเขาไม่ได้โกหก แต่ที่เราเจออ่ะมันดันไม่เลี่ยนครับ
ใช่อืมอืม
ไม่
ใช่ใช่
ไม่
ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยมาก ทั้งพันธุ์วัว cutting ที่กินอุณหภูมิ แล้วก็ cooking method ต่างๆ นั่นจึงพาเราไปสู่การ experimental ที่รออยู่เบื้องหน้า เพราะว่าวันนี้ สอง ชิ้นที่ว่าเราจะเอามาผ่าน สอง cooking method และเปรียบเทียบรสชาติกันไปเลยว่าระหว่างวากิว A5 ย่างเตา Weber charcoal grill แบบง่ายๆเนี่ย ซึ่งแม้แสนจะ simple แต่ก็สุ่มเสี่ยงในการควบคุมอุณหภูมิปะทะกับซูวีสาย play safe ควบคุมอุณหภูมิแบบเป๊ะไม่มีหลุด seasoning กันก่อนเลยครับ control ขั้นสุดรอบนี้จะต่างจากที่ผ่านมาคือไม่เอาแล้วโรสแมรี่ไทม์เนยกระเทียม ไม่ต้องครับใช้แค่เกลือพอ เพื่อที่จะได้สัมผัสถึงรส และก็กลิ่นที่มันมีความเป็นแบบว่าเฉพาะตัวของเนื้อให้ได้มากที่สุด จับชิ้นหนึ่งลงซูวี นอนรอเอาไว้ สอง ชั่วโมง ตัดกลับมาอันนี้คือไม่ผ่านซูวีครับ มาถึงอุณหภูมิห้องโรยเกลือแล้วย่างเลยเอาไป charcoal grill ง่ายๆ เพราะสเต็กที่ดีคือสเต็กที่มีผิวกรอบ crust สีน้ำตาลสวย วันนี้เนี่ยเราจะหมุนกลับไปกลับมาแบบเร็วๆครับ เป็นการควบคุมให้มันร้อนระอุจนเกินไป และก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่อยากจะแชร์นะครับในการย่างสเต็ก เราเคยดูรายการทีวีตอนเด็กๆครับ สิบ ปีก่อนเขาบอกว่าเวลาย่างอะไรให้พลิกแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ไม่จริงเสมอไปครับ พลิกได้ครับสำหรับสเต็กนะ พลิกได้เท่าไหร่ก็ได้ครับ ด้วยเหตุผลที่ว่าเนื้อทุกด้านจะมีโอกาส cook evenly หรือว่าสุกเท่าๆกันทุกด้านครับ คือถ้ามันนอนอยู่แล้วเราพลิกแค่ครั้งเดียวครับ เราจะมองไม่ออกว่ามัน crust ของเราเนี่ยไอความเกรียมเนี่ยมันสวยพอหรือยังมันใช่หรือยัง พลิกมาดูครับ แล้วพลิกอีกได้จนกว่าจะพอใจ เสร็จ ชิ้นที่ซูวีออกมา พร้อมโดนไฟสร้าง crust แล้วตอนนี้ใส่ลงไปในเตา อย่างหนึ่งครับที่อยากจะพูดถึงก็คือไอเทคนิคกดอุ้งมือเพื่อทราบความสุกของสเต็กเนี่ย มันจำกัดเฉพาะคนจริงๆนะครับ เพื่อนผมคือพังมาเยอะแล้ว well done กันมานักต่อนักครับ เรามีสิ่งประดิษฐ์ที่อยู่กับเรามาเนิ่นนาน เรียกว่าเทอร์โมมิเตอร์ครับ มีหน้าที่วัดอุณหภูมิ จงเสียบเข้าไปในเนื้อ เพื่อดูอุณหภูมิแบบไม่ต้องเคอะเขินครับ เพราะว่าเนื้อหมื่นกว่าบาทเนี่ยไปยึกยักกดอุ้งมือ well done ขึ้นมา น้ำตาเช็ดหัวเข่าหั่น สิ่งที่มันพลั่งพลูออกมาจากเนื้อวัวในรอบนี้เนี่ย แต่เราไม่สามารถที่จะถ่ายทอดออกมัน ผ่านภาพแล้วก็เสียงได้คือกลิ่นครับ หอมนุ่มนวลชวนน่ากินมากกว่าเนื้อวัวหลายตัวที่เราลองมาแบบ ไร้ข้อกังขา กิน
Japanese เอ ไฟว์ อะไรนะ Matsuzaka ราคาของมันเนี่ย ต่อ หนึ่งกิโล หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาท
อ๋อนี่คือทั้งหมดของหมื่นสี่
ใช่ มันจะมีอยู่สอง method ที่เราทำก็คือ grill charcoal grill
อ่ะ ก็คือใส่ถ่าน
ใช่ grill กับถ่าน
เรียกว่าถ่าน
ส่วนอีกอันนึงอันนี้เป็นซูวี
อ่าที่เป็นแช่น้ำ
อืมซูวีแช่น้ำ ซึ่งทั้งสองอันนี้ทำออกมาเป็น medium rare เหมือนกันทั้งคู่ทีนี้เรามาลองชิมกันดูว่าแบบไหนใครชอบยังไง
อ๋อ
เหมือนเดิมครับจิน
อะไร
เหมือนเดิมครับจิน
ผมให้เกียรติคุณ
เปิด
อ่ะ
ก่อนเลยครับ
ก่อนครับ
งั้นก็ต้อง grill ก่อนแหละครับ
grill ก่อนครับ
ขออนุญาตนะครับ
อันนี้ก่อนนะ
เฮียเหมือนไม่ได้กัดอ่ะ
จริงเหรอ
เออ เหมือนแค่เอาเหมือนเหมือนแค่ขบฟันอ่ะ
โอเคครับ ทุกคน
เหมือนแค่ขบฟันอ่ะ
อืม
มันแค่ขบฟันจริงๆอ่ะ
อืม
ตัว
charcoal grill
ตัว grill charcoal grill
อืม
พี่พี่พี่เป็นคนเดา
ช่วยช่วยอธิบายเป็นคำพูดให้หน่อยดิครับ
ความพิเศษของตัวพวก เอ ไฟว์ อะไรอย่างงี้ใช่ไหมผมก็เรียกไม่ค่อยถูกหรอกแต่ว่าด้วยความไขมันเขาอะคือมันไม่ใช่มันไม่ใช่ไขมันธรรมดาคือมันเป็นไขมันแบบ
อร่อย
มันมีความเนยอ่ะเออแล้วมันมันช่วยให้เนื้อแบบว่าพอกัดไปมันไม่ได้เหลวขนาดนั้นอ่ะมันไม่ได้เหลวเหมือนเรา
อ๋อ
อืม
กัดไขมันทั่วๆไปมันแบบ เออเออบ้าไปแล้ว
คือมันมันหอมมากแล้วเวลาเคี้ยวปุ๊บเนี่ยมันเหมือนเราไม่ต้องพยายามดูดน้ำออกจากเนื้อ
อืม อืมอืม
เนื้อมันเสิร์ฟน้ำมาให้เราแบบว่า
ใช่ใช่
ใช่ใช่
มันเสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟมาหมดเลย
กัดไปปุ๊บแล้วมัน
ใช่
สเปรด
อืมนี่เดี๋ยวจะให้ลองแบบซูวีดูบ้างแล้วไหนลองบอกดิว่า
อืม
grill กับซูวีในครั้งเนี้ยอันไหนดีกว่ากันเชียร์ครับ
เชียร์ครับ
ไป อือหือ
อืม
อืม เฮ้ย
เนื้อมันอร่อยได้ขนาดนี้เลยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
ทำไมมันหอมได้ขนาดนี้วะ
เออ
อืม
นี่คือใส่แค่เกลือ
อืม
อืม
อันนี้พี่โต
โหแม่งมันทำให้เรารู้สึกว่า
ผม
appreciate life ที่ได้กินแม่งอะ
ผมเข้าใจผมเข้าใจแล้วว่าทำไมแบบก็เรียกอะไรคนเลี้ยงวัวญี่ปุ่นเขาถึงซีเรียสกันมากกับเรื่องแบบตัวนี้ต้องเป็นอย่างนี้ตัวนี้ต้องไม่เครียดอะไรเงี้ย
อืม สุดยอดซึ่งตัวเนี้ยจะบอกว่าคือมี cer มาให้นะครับแน่นอนเลยคือมันมันมาบอกว่าคุณเมื่อไหร่ที่คุณย่างหรือคุณทำไปทำอะไรอ่ะอร่อยแน่นอน
อืม
เออ
ตอนแรกอะจินตนาการไว้ว่ามันจะเลี่ยนกว่านี้กลายเป็นว่าไม่ไม่เนอะ
เออ ไม่ไม่นะ
ไม่ไม่เลี่ยน
เออจินตนาการว่าเลี่ยนจริงนะเพราะจำได้ว่าเหมือนพี่เบนเคยซื้อวากิวตัวเล็กๆใช่ป่ะบางๆมาแล้ว
เออเออแล้วเราแล้วเรากินแล้วมันเลี่ยน
อ่าแล้วพี่เบนบอกว่าเลี่ยน
อืมอืม
แต่อันนั้นน่ะคือวากิว เอ ห้า แบบว่าไม่ใช่เกรดนี้นะ
อ๋อคนละแบบกัน
อืม
คนละเกรดนะ
ด้วย
เพราะผมก็เคยมีความความคิดที่ว่าเฮ้ยอาจจะเป็นคนที่ชอบ
ขอพี่เอาก่อนจะเอาตัวไกล
อะไรที่ meaty มากกว่าอาจจะชอบอะไรที่ meaty มากกว่าแบบเนื้อเยอะๆอ่าไขมันน้อยๆแต่กลายเป็นว่าเฮ้ยพอมากินจริงๆแล้ว ไม่เลี่ยนอย่างที่คิด
รู้เลยว่าถ้ากินกับข้าวญี่ปุ่นมันต้องอร่อยเหี้ย
โอ้โห บ้าบอ
มันมันเป็นคำ common ในอินเทอร์เน็ตที่บอกว่า เอ ห้า โอก็อร่อยนะ แต่กินเข้าไปแล้วเลี่ยน
ใช่
ไม่
ๆอืมอืมอืม
ใช่ใช่
ไม่ ไม่ใช่สาระนี้
ไม่ไม่ใช่เลย
อืม
เออไม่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 ใช่
อันนี้ไม่ใช่
นี่กินเข้าไปคำที่
อย่างที่จินตนาการ
ไม่อันนั้นไม่ใช่
สามคำที่สี่แล้วนะเพราะว่ามันของมันอ่ะเขาเรียกว่ามันละลายแล้วมันคลีนมากอ่ะ
ไว้นะ
เออมันคลีนมันมันไม่ค่อยเหลืออะไรไว้ที่ปากอะไรเงี้ย
อืม ประเด็นคือยังมีความ meaty อยู่ยังมีความ beefy อยู่
เออยังมีเนื้ออยู่ยังแบบยัง
เออมีความ beefy
มี
ยังยัง
ไม่ได้มีแต่ความมันอย่างเดียว
ความเนื้ออืม
ยังเด้งได้ยังอะไรได้
อืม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 
สุดยอดครับทุกคนแล้วเดี๋ยวคราวหน้าถ้าใครอยากจะให้เราทำเนื้ออะไรของที่ไหนเดี๋ยวเราไปทำให้ดู
ด้วยความที่ตัวเนื้อวัวครับมีคุณสมบัติที่ดีอยู่แล้ว รู้สึกว่าคิดถูกเหลือเกินครับที่รอบนี้ ไม่ได้ปรุงแต่งอะไรมันมากมาย
กินกับวาซาบิไหมครับ
คือเนื้อมันก็อยู่นะพี่เก็บไว้กินอย่างอื่นดีกว่าเดี๋ยวได้
และพวกเราครับยังจะมีเรื่องราวเมนูเนื้อวัวให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆครับฝากกดติดตามให้หน่อยครับเม้นเข้ามาคุยกันอยากให้ลองทำตัวไหนอยากส่งเนื้อลิงก์ฟาร์มดีๆมาให้เราลองก็ได้ยินดีครับตามหาทดลองทำกินกันไปกับพวกเราเนิร์ดเนื้อ